สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับผมเนาะ จะมาตามเลขช่างคมให้ FC ทางช่องครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ ใกล้สงกรานต์แล้วครับผมเนาะอีกประมาณ 2-3 มื้อครับ ขอให้ FC ทางช่องเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะ เดินทางกลับบ้านครับผมแคล้วคลาดปลอดภัย ตามหาช่างคมครับ สวัสดีครับผมแม่ครับผม
อ๋อช่างคมเลิกงานแล้ววันนี้ค่ะ
ฮะ
ช่างคมกลับบ้านแล้ววันนี้ทำงานครึ่งวันค่ะ
ทำครึ่งวัน
ค่ะกลับกัน
ทำหน่อยแท้แม่เพิ่นเฮ็ดหน่อยแท้
เพิ่นว่าสิไปสงกรานต์เพิ่นหัวหน้าใหญ่เพิ่น
โอ้ยเรียกหัวหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ
เดี๋ยวตั้งหัวหน้าลูกน้องกลับหมดแล้วค่ะ
เพิ่น กลับแต่มื้อเที่ยงตัว
ฮะ
กลับแต่มื้อเที่ยงมาตอนเช้านะ
แม่นบ่
ครับบ่เป็นหยังดอก
เพิ่งมาจากอันแม่น้องค่ายไหม ได้แวะมาครับผม
เดี๋ยวเลขเพิ่นก็ยังอยู่คือเก่า
แม่นบ่
ครับเพิ่นยังก็ หลักเก่าของเพิ่นนั่น
ปิดสงกรานต์มื้อนี้ถามก่อนสั่ง
ว่าหยุดว่าเพิ่นหยุดมื้อนี้ล่ะ
หยุดยาว
หยุดยาวเลยบ่
วันที่16 17เพิ่นนี่มาเริ่มว่าซั่น
อ๋อหยุดยาวเลย
ครับ
หยุดมื้อนี้ทั้งวันที่6 17เลย ปาดครับผมเนาะ
ตามจริงบ่หยุดจักเที่ย
ครับผมพอครับ สงกรานต์นะพอเนาะปีละเทื่อครับผม
ครับ
ครับผม
นี่ยังก็ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขของเพิ่นก็
ครับผมพ่อ
เหมือนเดิม
แล้วพ่อถามเนี่ยหลังนี่ราคาเท่าไหร่พ่อนี่
หลังนี่
ครับผม
ราคา130,000
130,000
ของบ่าวเฒ่าเมื่อกี้131,000 กับ
101,000 5,000
ใช่
ล่มหัวบ่ของบ่เฒ่าบ่ล่มหัว
บ่ร่วมหัว
อ๋ออันนี้คือว่า
หัวต่างหาก
อันนี้คือว่า130,000
พร้อมขึ้นอยู่เลยนะ
จักเสาพ่อนี่ร่วมเบิดน่ะ
ร่วมไปที่8ต้น
18ต้น130,000ป้าครับผมเนาะนี่ครับผม หัวหน้าสร้างครับผมเนาะถามเพิ่นครับผม
ร่
ร่วมหมดทุกอย่างเลยบ่พ่อร่วม
ร่วมล่างสิ่งที่อยู่เลยบ้าน
อ๋อ130,000
คือของบ่าวเฒ่าคือกัน
ครับผมนี่ครับ
ก็มีหัวก็เฮาก็เป็นหัว
เพิ่มเติมทีนึง
ครับใช่ คนละอย่างเนาะ
ครับผมพ่อ
บ้านมา
นี่ครับผมเนาะ
เฮ็ดเป็นสองสเต็ป
ครับผมพ่อ พ่อเร็วเถอะพ่อให้เร็วนะพ่อเนาะ
แค่อาทิตย์หนึงนี่
อาทิตย์เดียวนะ
อาทิตย์
ได้ปานนี่ ครับผม
โค้งมุงยังค่าเรียบร้อย
ครับผมพ่อ นี่ครับผมเนาะทำได้อาทิตย์เดียวครับผมเนาะขึ้นโครงหลังคาแล้วครับผมโครงหลังคาแล้วครับผมนี่
อันนี้ยาว
เงาเลย
3 3 3 31 กับ
บาท
กับ5ร่วมกันแล้วมันเป็น20คนเลย
20พุ่นนะ
ครับ
20 เมตร
20 เมตรความยาว
ความยาวความกว้างประมาณ8มั้งนี่
ความกว้าง8
8 เมตรครับผม
ความกว้าง8ว่า
นี่ครับ
7 7 7 7เขายิงค้อนออกไป
ครับผม ทีมงานสั่งครับผมเนาะ
ยิงค้อนออกไป
ทำงานเร็วมากครับผม นี่ครับ
ไปเฮ็ดให้เป็นสองสเต็ป
อ๋อ
ครับ
พ่อจ้างครับผม130,000ละมึงไงหนึ่งนะ นี่ครับผมว่าค่าสั่งกับบ่แพงครับผมเนาะพ่อจ้างครับผมสั่งบรรเทาครับ ค่าช่าง130,000ครับผม130,000 บาท พร้อมขึ้นอยู่ครับผมเนาะพร้อมขึ้นอยู่เลย เอาพ่อคือบอกกลับบ้าน
กลับอยู่
ฮะ
เพิ่งมาทำงานก็เลยเง่าเลย
ยาวเลยอ๋อ
ครับก็เลยเง่าไปทำงานน้ำกันนั่นสินะ
ครับผมเอ้า
ล
ช่างคมเพิ่งกลับเที่ยงช่างคม
ูกเทียมนี่ก็เมื่อ
เมื่อบนแล้ว
ทำเนี่ยเมื่อนี้กับป้ากันกลับ
อืมครับ
ก็เลยรอกินอยู่กับ ญาติพี่น้องนั่นสินะ
<laughs> ครับผม
เขาก็มาตั้งกรุงเทพตั้งหันก็ได้
ครับ
น้องนุ่ง ซึ่งเจ้าของบ้านเขาละเขาพี่ที่เขาสั่ง
อ๋อ ครับ นี่ครับผมเนาะ
เย็ด
130,000
เป็นสองสเต็ปสวยบ่
พ่อเอาครับผมเนาะ
สวยบ่
ผมว่ามันยาวพอช่วงหลังคามันไหม แต่ว่าแล้วทนมักเนาะแล้วต้องคนมักแต่ว่าผมว่ามัน
บ่ยากหรอก อันนี้ มัน เม็ด
เอาพ่อคือบนหาเขาทางคุณ ขึ้นหาเขาเรา
มั นคนละ
คนละที
ใช่มันคนละที่มัน
อ๋อก็นึกว่าที่กันเดียวกัน
ที่มั่งที่
ที่มั่งสิ
อันนี้มันเป็นที่ของเขานะ
ครับผม
ของคนอื่นนะ เขาเอาแล้วไปตามเนื้อที่จริงๆ
อ๋อ นึกว่าทีของเจ้าของ
ตามจริงนะหันหน้าไปพูดแล้วมันสวย
ครับผมหันหน้าเขาทางครับผมเนาะ
หันหน้าข้าง
นี่ครับเพราะว่าที่เพิ่นบังคับกับผมก็เลยหันหน้ามา ฟังนี่ครับผมนี่
มันเป็นสองสเต็ปเป็นสามสเต็ป
ครับผมพ่อ
หลังคามัน ก็คือเงื่อนพหัสตะกี้ได้เงื่อนพหัสนี่มันรวดมันบ่ล่ะ
หลังคา โอ้บัวของผมสองอยู่เด้ข้างหลังอีก
สองอยู่แต่ มันแล้วนี่มันเป็นเงาแบบสองสเต็ปนี่สินะ
ของผม ครับผมพ่อ
นั่นครับ
อืม
แล้วตามจริงพอดีมักกันสเต็ปเดียวถ้าบ่มัก
สเต็ปเดียวมันเงาลงพอเนาะมันเงาผล
มันบ่ ถ้าสร้างนี่ว่ามักเอาแบบสั้นสร้างนี่มักให้มันสวยจังซี่นะ
ครับผม
ให้มันสวยให้มันงามไปเป็น
จะเดือนพอแล้วนี่ประมาณ2
คือ
เดือนกว่าป่ะ
ประมาณเดือนนึงน่ะก็แล้วเลย
ฮะ
ประมาณเดือน
คือเฮ็ดเร็วแท้
กันได้เฮ็ดได้นี่
<laughs> อันได้เฮ็ดติ
ครับ ถ้าฝนบ่ตก
หยุดสงกรานต์นั่นเด้ตั้งหลายมื้อเนาะ
แล้วก็มันได้หยุดนั่นล่ะก็เลยช้าจักหน่อย
ครับผม อืมครับผม พา FC ไปเบิ่งครับผมเนาะตัวเลขของช่างคมอยู่ไสพ่อ
ครับอยู่เสาของคุณเขียนไว้แล้วครับ
ครับผม แล้วพอปิดอันนี้นะพ่อปิดวิทยุนะพ่อ
เดี๋ยว
วิทยุไหม
อยู่บ้านหลังนั้น
มันบ่ผมก็เป็นยังครับผม ครับผมเนาะ ทีมช่างครับผมหัวหน้าช่าง ทำงานเร็วมากครับผม นี่ครับ บ่เป็นหยังดอกพ่อไก่อยู่
มันดังมันเข้าอยู่เด้
บ่เป็นหยังครับ
มันเขียนไว้
นี่สิพ่อ
มันเขียนไว้
หวยช่างคมครับผม สูตรที่หนึ่งครับ สูตรที่สองครับผมเนาะนี่ครับผม นี่ครับผม วิ่ง0กับ1ครับผมเด่นที่1จับคู่14 15 40 50ครับ สูตรที่สองครับผมเนาะ2กับ3จับคู่5กับ6ครับ2 5 2 6 3 5 3 6ครับผมเนาะนี่ครับผม ลิ้นข่าวว่าช่างคมครับผมเนาะฝันดีครับผมนี่ครับ นี่ครับผม เลขบัญชีครับผมเนาะ ช่างคม
ซื้อไว้อยู่
ตัวได้พ่อซื้อแล้วบ่
51กับ50
51กับ50
เออมักอยู่มักอยู่
มักจนบ่
ถ้าเป็น15มันจะออกมา
หาหนึ่ง
50นี่แหละจะออก
50
จะออกมาตัวนี้ กันจะมีหาต้องมีศูนย์นะ
ครับโอ้หาหนึ่งดังมากพอหาหนึ่ง
ถ้ากันว่าเป็นหนึ่งมันจะมาเป็นศูนย์
ครับหาหนึ่งดังมากครับผมเนาะหาหนึ่งครับผม
จะออกมาเป็นศูนย์ก็เลยก็ซื้อไว้เลย
แม่นบ่
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไปแล้วแล้วช่างคมคือว่าฝันดีแท้ช่างคมคือว่าฝัน
ฝัน ก็เพิ่นบ่รู้มาเมื่อเช้านี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับว่าซั่น
แม่นบ่ ช่างคมครับผมเนาะ
สังคม
มาบ่พอช่างคมครับผมเพราะว่าช่างคมครับผมเลิกงานแล้วครับผมตอนเที่ยงครับผมเนาะหยุดยาวครับผมสงกรานต์ครับผมหยุดยาวสงกรานต์ครับถึงวันที่17นะพอเนาะ
วันที่17ตั้งแต่เริ่มทำงานว่าซั่นเพิ่นว่า
อ๋อครับผมครับ นี่ครับให้ FC ทางช่อง แคปหน้าจอครับผมนี่ครับ เลขช่างคมงวดนี้ครับนี่ครับ
ก็มักอยู่มัก
วิ่ง1กับ0ครับผมนี่ครับสูตรแรกครับผมเนาะสูตรที่1สูตรที่2นี่ครับผม วิ่ง1 1 4 1 5 4 0 5 0สูตรที่2 2กับ3 2 5 2 6 3 5 3 6ครับ
แต่เลขบนเพิ่นนั้นตัวนี้มีสี่ศูนย์นี่
นั่นบ่
เลขบน
บนที่ตัวนั่นบ่
ครับ
อันนี้ล่างบ่จัง
อันนี้เป็นเลขวิ่งของล่างนะครับมันเป็นยังไง
ของล่างอ๋อ
ผมบ่อยากเพิ่นจัดดอกอันนี้
ครับผม
ตามจริงมันจะเขานี่ คือเขานี่มีสี่ศูนย์เนี่ยมันจะเขา
ครับผมครับ เอานี่ครับผมเนาะ
เขาของเพิ่นแต่มันเขา
แคปหน้าจอครับผมนี่ครับผมคลิปนี้ก็ ขอให้ FC ทางช่องครับผมเดินทางกลับบ้านปีใหม่ครับผมเนาะปีใหม่ไทยเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมแคปหน้าจอครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม